ลูกาบทที่1ข้อ38มารีกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตามที่ท่านกล่าวเถิดแล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไปเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับนางมารีที่จะสงสัยในคำสัญญาของทูตสวรรค์ที่ว่าเธอจะให้กำเนิดพระเยซูโดยไม่มีผู้ชายมาเกี่ยวข้องแต่ลองพิจารณาคำตอบของนางมารีนะครับฉันเป็นลูกของพระเจ้าฉันจะยอมรับทุกสิ่งที่พระองค์ปรารถนาขอให้ทุกสิ่งที่ท่านพูดนั้นเป็นจริงแทนที่จะสนใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เกิดอย่างไรเธอกลับเปลี่ยนมาว่าฉันเป็นใครในพระคริสต์ฉันรู้ว่าฉันเป็นใครฉันเป็นลูกของพระเจ้าฉันเป็นที่โปรดปรานฉันมีพระพรและฉันมีการเจิมมารีผู้ให้กำเนิดพระเยซูในขณะที่เธอเป็นสาวพรหมจารีเธอเชื่อและวางใจในฤทธิ์เดชขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วทำไมท่านไม่ทำอย่างนั้นเหมือนกับนางมารีคือปล่อยให้เป็นวิธีการของพระเจ้าเรารู้ว่าท่านเป็นใครในพระคริสต์ท่านเป็นลูกของพระเจ้าท่านมีฤทธิ์เดชและพระเจ้าทำงานผ่านชีวิตของท่านเมื่อพระเจ้าเรียกให้ท่านทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ท่านเป็นข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์ข้าพระองค์กำลังถูกพาไปโดยพระองค์ที่จะทำให้สิ่งที่เหมือนเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ความฝันต่างๆในใจของท่านอาจดูเหมือนว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่วิธีการนั้นไม่ขึ้นอยู่กับท่านเพราะอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดกำลังทำให้สำเร็จเลิกกดดันตัวเองได้แล้วเลิกใช้วิธีด้วยความกังวลหรือหงุดหงิดใจเพราะมันไม่ใช่ด้วยเรี่ยวแรงของท่านหรือด้วยกำลังของท่านเองแต่จะเป็นไปโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าผู้ยังทรงพระชนต่างหากล่ะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราสามารถเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เรารู้ว่าพระองค์ทำงานในชีวิตของเราเหมือนกับที่พระองค์ทำงานในชีวิตของนางมารีพระองค์ไม่เคยล้มเหลวพระองค์สัญญาอะไรจะใช้เราอย่างไรพระองค์จะทำให้สำเร็จในนามพระเยซูคริสต์เอเมน